แต่ละวันคุณต้องทำงานกับผู้คนมากมายแค่ไหน ต้องใช้แอปพลิเคชันมากเพียงใด หลายคนใช้เวลาเป็นชั่วโมงในการสลับไปมาระหว่าง 4-6 แอปพลิเคชันในทุกๆวัน เสียทั้งเวลาและประสิทธิภาพ และแน่นอนมันต้องมีวิธีที่ง่ายกว่านี้ ขอแนะนำ Lark โปรแกรมสำหรับการทำงานร่วมกันของคนยุคใหม่สำหรับทีมงานทุกขนาด ทุกการสนทนาทั้งเอกสารและการประชุมอยู่ห่างกันแค่ไหนก็ทำได้แค่เพียงคลิกเดียว แล้ว Lark ทำอะไรได้บ้าง อย่างแรกคือระบบส่งข้อความที่รวมเอาทั้งการพูดคุย การสร้างสีสันด้วยเหล่าอีโมจิ สามารถส่งข้อความด้วยเสียงและอื่นๆอีกมากมาย เพื่อให้การสื่อสารในการทำงานเป็นเรื่องง่าย Lark สามารถแปลข้อความแบบอัตโนมัติได้มากกว่า 100 ภาษา คุณจะไม่พลาดข่าวสารด้วยการปักหมุดข้อความในแต่ละกลุ่ม เพื่อป้องกันการสูญหาย และทำให้เข้าถึงง่ายในภายหลัง หากคุณต้องการพูดคุยกับเพื่อนร่วมงานทั้งในและต่างประเทศ ก็สามารถตรวจสอบเวลาที่ทีมสะดวกได้อย่างง่ายดาย และสามารถกดวิดีโอคอลจากกลุ่มแชทใดก็ได้ การวิดีโอคอลผ่าน Lark จะมอบประสบการณ์ประชุมที่ราบรื่นแบบไม่มีจำกัดระยะเวลา มีคำบรรยายสดและรองรับผู้เข้าร่วมประชุมได้ถึง 100 คน ทำงานร่วมกันบนเอกสารโดยไม่ต้องออกจากหน้าต่างวิดีโอคอล และเลื่อนดูเอกสารได้ด้วยตัวของคุณเอง คุณจึงจะไม่พลาดสิ่งสำคัญ ถึงแม้ว่าคุณจะเข้าร่วมระหว่างการประชุมด้วยอุปกรณ์ใดๆก็ตาม Lark Doc ช่วยให้คุณสร้างเอกสารแบบที่สามารถโต้ตอบกันได้พร้อมเนื้อหาที่หลากหลาย สามารถสร้างและแก้ไขไฟล์ในคลาวด์จากเอกสารไปยังสเปรดชีตโดยไม่ต้องสลับไปใช้แอปพลิเคชันอื่น ทุกคนสามารถแก้ไขออนไลน์ได้พร้อมกันในไฟล์เดียว รองรับเนื้อหาที่หลากหลายเช่นรูปภาพ โพล และวิดีโอ สามารถแท็กเอกสารที่อยู่ใน Lark หรือสมาชิกในทีมด้วยการ @sign และตามด้วยชื่อสมาชิก เพื่อเรียกให้สมาชิกเข้ามาอ่าน แม้แต่แปลเอกสารทั้งหมดในคลิกเดียวก็ทำได้เช่นเดียวกัน ในฐานะเจ้าของเอกสารคุณสามารถควบคุมสิทธิ์ให้กับสมาชิกแต่ละคนในการแก้ไขหรือดูได้เท่านั้น ที่ดีมากๆคือทุกอย่างใน Lark จะ sync แบบเรียลไทม์ ทั้งนั้นข้อมูลที่เป็นปัจจุบันของคุณจึงพร้อมใช้งานเสมอ ถึงแม้จะออฟไลน์ก็ตาม ต่อไปคือระบบปฏิทินของ Lark ซึ่งจะทำให้การประชุมและการกำหนดเวลาเป็นเรื่องง่าย ถึงแม้จะมีหลายปฏิทินและโซนเวลาที่หลากหลาย ก็สามารถเลือกเวลาที่ดีที่สุดในการประชุมสำหรับคู่สนทนาที่อยู่ต่างประเทศ คุณสามารถสร้างแชทหรือใส่บันทึก ด้วยการคลิกเพียงครั้งเดียว มอบหมายงานให้เพื่อนร่วมงานพร้อมกำหนดวันที่และเตือนความจำแบบอัตโนมัติ และคุณยังสามารถเข้าถึงการวิดีโอคอลผ่านรายการปฏิทิน ดังนั้นทีมของคุณก็จะสามารถพูดคุยพบหน้ากันได้แบบง่ายๆ Lark Mail คือนิยามของประสบการณ์ใหม่ในการใช้อีเมล โดยการผสมผสานรวมอีเมลของคุณเข้ากับเครื่องมือการทำงานที่จำเป็นอื่นๆ คุณสามารถเพิ่มทั้งกลุ่มแชทให้เป็นผู้รับของคุณ ดังนั้นคุณจะไม่จำเป็นต้องพิมพ์ที่อยู่อีเมลแต่ละรายการ หรือสร้างกลุ่มอีเมลใหม่ให้เสียเวลา ส่งเอกสารในอีเมลและกำหนดสิทธิการเข้าถึงสำหรับผู้รับของคุณได้อย่างชัดเจน ทำให้ทีมหรือผู้รับของคุณไม่พบปัญหาการถูกปฏิเสธการเข้าถึงไฟล์เหมือนที่ผ่านมา เพื่อทำให้การทำงานของคุณครบจบในแอปพลิเคชันเดียว คุณสามารถดาวน์โหลดแอปอื่นๆจาก Lark Workplace ที่รวบรวมเอาแอปพลิเคชันที่มีความสามารถต่างๆมาให้ และแม้แต่การสร้างบอทของคุณเอง พรุ่งนี้คุณอยากทำงานแบบไหน เริ่มต้นการใช้งานฟรีได้แล้ววันนี้